สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมช่อง Pop Channel นะคะ ทั้งเพื่อนๆที่ติดตามป๊อปกันมาตั้งแต่แรกๆนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่ วันนี้ป๊อปจะมาบอกวิธีการขยายพันธุ์ฤาษีผสมนะคะสำหรับ เพื่อนๆที่ไปซื้อฤาษีผสมมานะคะ แล้วไม่รู้ว่าเราจะขยายพันธุ์ต่อไปยังไง ให้ต้นฤาษีผสมเนี่ยอยู่กับเราไปนานๆนะคะ วันนี้ป๊อปจะมาบอกเทคนิควิธีการขยายพันธุ์ฤาษีผสมแบบง่ายๆนะคะ เพื่อนๆที่ไม่มีเวลารดน้ำในช่วงที่เราปักชำแรกๆเนี่ย เพื่อนๆที่ไม่ค่อยมีเวลารดน้ำนี่ก็จะสามารถ ขยายพันธุ์ฤาษีผสมได้ เพราะว่าง่ายมากๆนะคะ วิธีนี้ใครที่ไม่มีเวลาก็ทำได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะมาเลือกเลือกกิ่งของฤาษีผสมที่เหมาะแก่การที่เราจะนำไปปักชำในน้ำนะคะ กิ่งของฤาษีผสมที่เหมาะแก่การที่เราจะนำไปปักชำในน้ำเนี่ย กิ่งเขาจะต้องมีสีที่เป็นสีน้ำตาลหรือว่าสีเทาก่อนนะคะ ถ้าเป็นกิ่งที่เป็นสีเขียวอ่อน ป๊อปยังไม่แนะนำให้ไปปักชำในน้ำนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ออกรากนะคะ แล้วเขาจะเน่านะคะ เนี่ยค่ะ แบบกิ่งเนี้ยก็คือใช้ได้เลยนะคะ ออกสีออกน้ำตาล สีเขียวเข้ม แบบนี้นะคะ ก็คือใช้ได้ ป๊อปก็ทำการตัดนะคะ แล้วก็จะเตรียมที่จะนำไปปักชำขยายพันธุ์นะคะ ถ้าเป็นกิ่งที่เป็นสีเขียวอ่อน เราจะแนะนำให้ไปปักชำในพวก ขุยมะพร้าว หรือว่าแกลบดำอะไรแบบนี้มากกว่าที่เราจะมาแช่น้ำเนาะ นี่กิ่งนี้ก็ได้เหมือนกัน ป๊อปก็จะทำการตัดไป ตัดเหลือตอไว้สักเล็กน้อยเพื่อที่เขาจะได้แตกขึ้นมาใหม่นะคะ ยิ่งตัดก็จะยิ่งแตกนะคะ ต้นฤาษีผสม เนาะ นี่ป๊อปก็ได้มาสองกิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอน การขยายพันธุ์กันเลยนะคะ กิ่งฤาษีผสมที่ป๊อปตัดมานะคะ เราก็จะทำการ รีดใบตัดใบด้านล่างออกสัก เล็กน้อยเหลือยอดด้านบนไว้ประมาณ สองสาม คู่แบบนี้นะคะ ให้เราทำการเด็ดออกทุกกิ่งเลยนะคะ เหลือใบไว้ เหลือยอดด้านบนกับใบเนี่ยนะคะ ไว้ประมาณ สองถึงสาม คู่แบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะคะ วัสดุที่เรา จะใช้นะคะ ใส่น้ำในการปักชำนะคะ ป๊อปก็จะมีแก้วค่ะ แก้วน้ำนะคะ เป็นแก้วน้ำอัดลมที่แบบเวลาไปซื้อน้ำอัดลมมานะคะ ป๊อปก็ไม่ได้ทิ้งเนาะ ก็เก็บแก้วเนี่ยมาใช้ต่อนะคะ เพื่อนๆ ก็ทำการใส่น้ำไปประมาณค่อนแก้วนะคะ หนึ่งแก้วเนี่ยป๊อปจะแบ่งเป็นสี่ส่วน ป๊อปจะใส่น้ำไปหนึ่งส่วนนะคะ ใส่ไว้ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆก็ลองไปกะ เอาอีกทีนะคะว่า จะใส่น้ำขนาดไหนนะคะ พอเราใส่น้ำไปที่แก้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กิ่งของฤาษีผสมที่เราได้ทำการตัดมาเนี่ยนะคะ สองกิ่งและได้ทำการริดใบด้านล่างออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เตรียมพร้อมที่จะนำไป ชำในน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าเราจะต้องไป แช่น้ำยาเร่งรากก่อนหรือเปล่า วิธีการปักชำฤาษีผสมเนี่ย ปักชำในน้ำเราไม่ต้องไปแช่น้ำยาเร่งรากก่อนนะคะ แค่เรามีน้ำ น้ำอันนี้เป็นน้ำเปล่าธรรมดา ป๊อปไม่ได้ใส่อะไรลงไปเลยนะ เพื่อนๆ แล้วก็กิ่งของฤาษีผสมก็เป็นกิ่งที่ตัดมาแบบว่าตัดสดเลยนะคะ ก็นำไป ใส่ลงไปในแก้วแบบนี้นะคะ แล้วก็จัดเรียง กิ่งของฤาษีผสมนะคะ ไม่ให้เขาเอนนะคะ จัดให้เขาแบบ แบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ ก็คือ กิ่งของฤาษีผสมที่เราตัดมาเราจะไม่ตัดให้สั้นเกินไปนะคะ ตัดประมาณหนึ่ง คืบมือเราเนี่ยนะคะ นิ้วมือเราหนึ่งคืบพอดี นะคะ เพื่อที่เวลาเราเอามาตั้งนะเขาจะได้ไม่จมน้ำนะคะ นี่ประมาณนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวป๊อปก็จะให้ดูนะคะ กิ่งของฤาษีผสมที่ป๊อปได้ชำน้ำไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็คือรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ป๊อปบอกเนาะ อันนี้เขาก็เริ่มแบบ มีรากออกมาแล้วนะคะ เวลาเราชำนะคะ ให้เรานำไปวางไว้ในร่มนะคะ รอจนกว่าเขาจะมีรากออกมาแบบนี้ นี่แบบนี้ก็คือใช้ได้แล้วนะคะ หรือใครจะรอให้ รากยาวกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วค่อยเอาไปย้ายลง ชำในขุยมะพร้าวแช่น้ำ หรือว่าจะเป็นแกลบดำก็ได้นะคะ ปลูกต่อในกระถางเนาะ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ป๊อปก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอกันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ ถ้าใครมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ